เจ้ากล้าตีแม้แต่อาจารย์เจ้าเหรอ รีบขอโทษแม่นางคนนี้ซะเดี๋ยวนี้นะ
ขอโทษเลยใจข้าขอโทษนางปีศาจเนี่ยนะ
เออดีๆสิพี่ใหญ่ใจเย็นๆสิอาจารย์สั่งเจ้าต้องทำตามอาจารย์สั่งถึงนางเป็นปีศาจแต่ก็เป็นปีศาจที่ดีนะมีจิตอยากจะทำบุญตักบาตรนางสู้สาผลไม้มาให้เรานะจ้ะ
หุบปากนะ
โอ้นี่สิพี่ใหญ่สีกาเราเป็นคนดีนายจะไปปีศาจได้ยังไง
ก็นั่นน่ะสิ
ไม่ว่านางจะเป็นหรือไม่ข้าจะไม่ยอมให้เจ้าทำร้ายนางหรอกนะ สีกาวางใจเถอะนะมีอาตมาอยู่เขาไม่ทำร้ายเจ้าแน่
อาจารย์ ท่านเห็นนางสาวสวยเหมือนช้างเผือก เลยไม่ให้ข้าทำร้ายเขา ถ้าหากว่า ท่านสนใจนะเขาบอกสิสิจะตัดไม้มาสร้างกระท่อมให้หลังหนึ่งผ่าฟืนเก็บไว้จำนวนหนึ่งถางป่าให้เพื่อทำไร่อยู่กินกับเขาเลยเราเดินทางไปชมพูทวีปแล้ว
เนี่ยประชด
ดีไหมล่ะฮะอาจารย์ เอาป่ะ
หงอคง เจ้ากล้าเสียมารยาทกับอาจารย์เจ้าอย่างนั้นเหรอ นี่
จะได้หมดเลย
เจ้า
เอออาจารย์อย่าโกรธเลยศิษย์พี่ใหญ่ไม่ตั้งใจหรอกอาจารย์อาจารย์
อาจารย์อาจารย์มาตรงนี้ดีกว่าครับอาจารย์อาจารย์ไม่ต้องเสียใจ
มาทางนี้ก่อน เออเออ
ตายตายตายไม่นางไม่นางไม่นาง
โทษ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 เออ
ไม่นาง
เออศิษย์พี่ใหญ่ท่านฆ่าคนตายซะแล้วอ่ะ
ตายตายตายแล้ว
ข้าไม่ได้ฆ่าคนข้าฆ่านางปีศาจกระดูก